หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลกันก่อนเลย หลังจากเขาตกอันดับตัวเลือกภายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตอย่างชัดเจนและโอกาสการลงสนามก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเรานำไปเปรียบเทียบกับในการแข่งขันฤดูกาลก่อนหน้าสมัยที่ทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลอย่างกุมบังเหียนในทีมแอนฟิลด์ของเราอยู่ นั่นจึงทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวอย่างหนักถึงการย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และล่าสุดตามการเปิดเผยของทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการชี้เป้าออกมาแล้วว่าในตอนนี้หนึ่งในทีมที่หันมาให้ความสนใจในตัวเขาก็คือทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมซึ่งพวกเขาเองก็เป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของทางเอลเลียตก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายมาอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราอีกด้วย แหล่งข่าวจากภายในสโมสรเองได้แจ้งว่าในตอนนี้ทางฟูแลมกำลังดำเนินการเพื่อที่จะคว้าตัวทางฮอร์วีเอลเลียตมิดฟิลด์จากทางลิเวอร์พูลกลับไปอยู่กับสโมสรของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้นะโอรู้กล่าว ปีกผู้นี้เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของทางฟูแลมเองและก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของพวกเขาเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันสิบแปด ตอนที่เขาเพิ่งจะมีอายุอานามได้เพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น จากนั้นเขาก็ถูกขายมาให้กับทางลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสิบเก้า จนกระทั่งสถานการณ์ล่วงเลยมาถึงปัจจุบันในตอนนี้มันมีโอกาสที่เขาจะได้กลับไปสู่ถิ่นคราเวนคอตเทจอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในฤดูกาลที่แล้วตัวของทางเอลเลียตตกอันดับตัวเลือกในทีมลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่สองเกมเท่านั้นนั่นทำให้ตัวของทางนักเตะเองมีความปรารถนาที่จะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้และเขาก็เป็นคนออกมาบอกเองด้วยว่ามีความกระตือรือร้นอยากจะลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นกว่านี้ มันเป็นที่เข้าใจกันว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ก็เป็นอีกสโมสรที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับเขาด้วยเหมือนกันแต่แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะที่ดุเดือด นั่นทำให้ทางฟูแลมหวังจะฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นในการดึงตัวของทางเอลเลียตกลับมาอยู่ทีมกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขามีการอำลาสโมสรไปเมื่อหกปีก่อน มาพูดถึงนักเตะที่กำลังจะอำลาสโมสรของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เข้าเข้าข่ายด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ที่เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราเอง หลังจากในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมานั้น ตัวของทางมอร์ตันก็ถูกดึงตัวเอาไว้อยู่กับทีมของเราเพื่อเป็นตัวแบ็กอัพแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The West Ham Way สื่อท้องถิ่นจากประเทศอังกฤษก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังแสดงความสนใจต้องการจะเซ็นสัญญากับทางมอร์ตันไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงกองกลางของพวกเขา มันมีการระบุต่อเนื่องไปอีกด้วยว่าที่จริงแล้วทางเวสต์แฮมมีการเกาะติดสถานการณ์ของทางมอร์ตันมาเป็นพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็คอยดูพัฒนาการของเขาในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ด้วย ทั้งนี้ทางแกรมพอตเตอร์กุนซือชุดใหญ่ของพวกเขาก็ต้องการที่จะลดอายุค่าเฉลี่ยภายในทีมลงมาด้วยการเติมบรรดานักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์เข้ามาสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ นั่นจึงทำให้ตัวของทางมอร์ตันที่ปัจจุบันก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ตรงกับความต้องการของพวกเขาแบบพอดิบพอดี จึงทำให้ทีมดังจากกรุงลอนดอนนั้นให้ความสำคัญมาเป็นอันดับต้นๆในการเซ็นสัญญากับทางเขา หากเราย้อนกลับมาดูในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางมอร์ตันได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมของทางสล็อตไปเพียงแค่ ห้า เกมเท่านั้น ซึ่ง สาม จาก ห้า เกมดังกล่าวก็เกิดขึ้นในการแข่งขันคาราบาวครับ แล้วที่เหลือก็คือการลงเล่นในศึก เอฟ เอ ครับและการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปอย่างละนัดนั่นเอง นอกจากนี้ตัวของทางมอร์ตันก็ยังมาเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ตามเล่นงานเขาในการเผชิญหน้ากับทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ซึ่งทำให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องพักยาวนานไปหลายเดือนด้วยกัน ก่อนหน้านี้เขาก็เคยผ่านประสบการณ์การถูกปล่อยยืมตัวมาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ไปอยู่กับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์ และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไปอยู่กับทางฮัลซิตี้ตามลำดับ จึงทำให้เจ้าตัวค่อนข้างจะมีประสบการณ์โชกโชนในการลงเล่นศึกแชมเปี้ยนชิพ นี่ทำให้ในช่วงเวลาซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นกรอบเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของนักเตะที่มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปอีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูในส่วนของเกมรุกกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เราไปคว้าตัวเข้ามาจากทางม้าลายยูเวนตุสย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สิบ สองจุดห้า ล้านปอนด์ แต่มันก็เป็นที่ชัดเจนว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของทางอาร์เนอร์สล็อตและเขาก็ได้รับโอกาสลงสนามในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาไปเพียงแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการ โดยในจำนวนดังกล่าวนั้นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไปเพียงแค่ สี่ เกม นั่นจึงทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอิตาลีบ้านเกิดของเขา ไม่ว่าจะเป็นทางปีศาจแดงดำเอซีมิลาน อัสซูล่า นาโปลี และแม้กระทั่งทางม้าลายยูเวนตุสอีกด้วย ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาจากทางซาชาทาโวริเอรีนักข่าวคนดังจากทางสกายสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์ที่มีการยืนยันออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลมีความต้องการที่จะขายตัวของทางเคียซ่าออกไป และพวกเขาก็มีการตั้งสนราคาในเบื้องต้นของทางนักเตะเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยอยู่ที่ตัวเลข สิบห้า ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้เราได้เงินค่าตัวทั้งหมดกับที่เรามีการจ่ายออกไปให้กับทางเบียงโคเนลี่เมื่อ สิบสอง เดือนที่แล้วกลับคืนมา แต่ในทางตรงกันข้ามเราจะไม่พิจารณาในการดีลปล่อยยืมตัวนักเตะแต่จะมีการขายขาดเขาออกไปเท่านั้น การย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลออกไปของทางเฟเดริโก เคียซ่านั้น ทีมแชมป์ของประเทศอังกฤษมีการเรียกร้องค่าตัวของเขาที่ตัวเลข สิบห้า ล้านยูโร ทาโวลิเอลีกล่าวนอกจากนี้พวกเขาไม่ต้องการที่จะได้ยินข้อเสนอในการขอยืมตัวนักเตะพร้อมเงื่อนไขออปชั่นหรือการบังคับซื้อขาดเขาต่อไป แม้ว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทางฟุตบอลอิตาลีทำกันอย่างเป็นประจำก็ตามที ลิเวอร์พูลมีการแสดงออกอย่างชัดเจนให้ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของทางนักเตะได้รับทราบแล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวของเขาไป แต่ต้องเป็นกรณีที่ตัวของทางเฟเดริโก เคียซ่าสามารถจะทำเงินกลับมาสู่เมอร์ซีไซด์ได้เท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็พูดถึงเรื่องราวการปล่อยตัวทางเฟเดริโก เคียซ่าออกจากสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปเราจะมาเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีกระแสข่าวออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลได้วางตัวทางมาลิกโฟฟาน่าปีกตัวเก่งจากทางสโมสรโอลิมปิกลียงเป็นตัวตายตัวแทนหากพวกเขามีการขายทางเคียซ่าออกจากทีมของเราไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ล่าสุดมันก็มีการยืนยันเรื่องนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เป็นการรายงานข่าวออกมาจากทางเลอกิฟสำนักข่าวชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสเอง เมื่อพวกเขามีการชี้ชัดลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลหันมาให้ความสนใจในตัวของทางโฟฟาน่าอย่างจริงจังโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์ล่าสุดที่ทางต้นสังกัดของเขาก็เพิ่งถูกประกาศให้ตกชั้นไปสู่ลีกเดอร์สจากการที่พวกเขามีหนี้สินล้นพ้นตัวและไม่สามารถที่จะหาเงินมาปรับงบดุลทางบัญชีได้ทัน จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นก็ยิ่งเป็นตัวบีบคั้นให้ทางลียงจำเป็นจะต้องปล่อยตัวบรรดาสตาร์ดังภายในทีมของพวกเขาออกไปและมันก็มาส่งผลกระทบต่ออนาคตของทางโฟฟาน่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปัจจุบันเจ้าตัวมีสัญญาผูกมัดกับทางลียงถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด และพวกเขาก็มีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้อยู่ที่ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรด้วยกัน หรือคิดเป็นราว ยี่สิบห้าจุดหก ถึง สี่สิบสองจุดหก ล้านปอนด์เท่านั้น นี่จึงกลายมาเป็นโอกาสทองสำหรับทางลิเวอร์พูลของเราที่จะสามารถคว้าตัวนักเตะได้ในสนนราคาเรียกได้ว่าสุดถูกกันเลยทีเดียว สำหรับในรายของทางโฟฟาน่านั้นเขาก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์คนหนึ่ง หลังจากเจ้าตัวสามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวารวมไปถึงทางตัวรุกอีกตัว ปัจจุบันเขาก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเจ้าตัวยังสามารถที่จะพัฒนาฝีเท้าไปได้อีกไกล และในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา เขาก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไป สิบเจ็ด ลูก จากการลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการ โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป สิบเอ็ด ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก หก แอสซิสต์ มาพูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับกลับมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้างดีกว่า มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ หลังจากเรากำลังจะมีการขายตัวทางจอเรลคอนซาปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลไปให้กับทางห้างขายยาไบเออร์เรเวอร์คูเซนโดยเหลือแค่เพียงรอการประกาศยืนยันดีลนี้อย่างเป็นทางการออกมาเท่านั้น ส่วนในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เองก็เกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักในอนาคตของเขา หลังจากเจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ จึงทำให้ทีมของเราต้องมีการเร่งเดินหน้าการเจรจาในการคว้าตัวกองหลังคนใหม่เข้ามาร่วมทีม ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางเลวิสสตีลนักข่าวคนดังก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า นอกจากในรายของทางมาร์คเกฮีแล้วทางจอเรลฮอโตปะกรังดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทีมของเราอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมแล้วถึงขั้นที่ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีการวางเขาเอาไว้เป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางเวอร์กิลฟันได้ หากถึงตอนที่กัปตันทีมของเรามีการเลิกเล่นจากสโมสรของเราเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญาปัจจุบันในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกด้วย ความปรารถนาหลักของลิเวอร์พูลที่มีการรายงานข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือ พวกเขาต้องการจะได้นักเตะหนุ่มที่ท้ายที่สุดแล้วสามารถจะก้าวขึ้นมาทดแทนในรอยเท้าของทางเวอร์กิลฟานไดได้สตีลกล่าว แล้วคนหนึ่งที่ผมเคยพูดชื่อไปแล้วก็คือในรายของทางจอเรลฮาโตนะ ซึ่งปัจจุบันเขาลงเล่นให้กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นี่คือคนหนึ่งที่ทางลิเวอร์พูลชื่นชอบเป็นอย่างมาก และแน่นอนที่สุดว่าพวกเขาอยากจะได้ตัวผู้เล่นรายนี้ หลังจากก่อนหน้านั้นพวกเขาก็พลาดได้ตัวนักเตะหนุ่มอย่างทางเดนี่โยโรและดีนฮุยเซนในช่วงสองตลาดรอบที่ผ่านมา ความปรารถนาของลิเวอร์พูลมีความชัดเจนอย่างมากว่าพวกเขาต้องการนักเตะหนุ่มเพิ่มเติมเข้ามาสู่ทีม และในขณะเดียวกันก็มีการจับตาถึงโอกาสในตลาดซื้อขายนักเตะอยู่ด้วย รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นของทางสตีลก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางดันแคนคาสเซิลกูรูด้านการซื้อขายคนดังมีการออกมาเปิดเผยล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อโดยตรงไปหาตัวของทางนักเตะเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์แล้วอีกด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจของทีมเราในรายของทางจอเรลฮาโต้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะดูเหมือนว่าล่าสุดมันก็จะมีการขยับเขยื้อนตัวของทางฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็นต้นสังกัดของนักเตะที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองอย่างยิ่ง หลังจากที่มันมีกระแสข่าวหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับว่าตัวของทางฮาโต้มีโอกาสเก็บข้าวของยักษ์ออกจากสโมสรของพวกเขาไป แล้วมันก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงในอนาคตอันใกล้ หลังจากเราได้เห็นทางอาแจ็กซ์มีการเดินหน้าทาบทามนักเตะที่จะเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางฮาโต้รองรับเอาไว้แล้ว ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวก็คือทางทิมวานดุยจิน นักข่าวจากทางฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อชื่อดังจากประเทศฮอลแลนด์เอง หลังจากเขามีการชี้ชัดลงมาเลยว่าการดำเนินการในตลาดซื้อขายนักเตะของทางอาแจ็กซ์ณปัจจุบันมันเป็นการบอกใบ้ได้อย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขากำลังจะขายทางฮาโต้ที่กำลังตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักกับทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง อาแจ็กซ์ได้ใส่ชื่อของทางโรมันเวกาเข้ามาในลิสต์รายชื่อสำหรับตัวตายตัวแทนของทางจาเรลฮาโตแล้วนะ ฟานดุยจินโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ในตอนนี้พวกเขาอาจจะยังไม่ได้มีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในดีลนี้ แต่ทางชอนไฮติงกาก็หวังว่าทางโกเว่นไวดาวจะกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาได้อีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้นอกจากทางอาแจ็กซ์แล้วตัวของทางเวกาก็ยังอยู่ในเรดาร์ของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมด้วยเช่นเดียวกัน ค่าตัวของทางเวกาเคยอยู่ที่เพียงแค่ ห้า ล้านยูโร แต่ในตอนนี้มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าค่าตัวของเขาอาจจะมีการพุ่งขึ้นมาสูงมากกว่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญสำหรับแนวรุกของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเราที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราจากตอนที่เขาย้ายจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม แปดสิบห้า ล้านปอนด์ก่อนที่สถิติดังกล่าวข้างต้นจะถูกทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่ย้ายจากทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ทำลายสถิติลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้กระนั้นตัวของทางนูนเยสก็ได้รับการคาดหมายว่าจะถูกขายทิ้งออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ และก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะมีการออกมายืนยันแล้วว่าตัวของทางนูนเยสนั้นสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางนาโปลีสำหรับการย้ายไปโชว์ฝีเท้าในเวทีเกาโชเซเรียอาได้แล้วอีกด้วย ทว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเพิ่มเติม หลังจากเราได้เห็นการขยับเขยื้อนตัวออกมาตามลำดับสำหรับยอดทีมจากเมืองเนเปิลและล่าสุด พวกเขาก็มีการส่งทีมผู้บริหารเดินทางมาถึงสหราชอาณาจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อหวังจะปิดดีลการคว้าตัวทางนูนเยสในครั้งนี้ให้ได้ ในตอนนี้ขั้นตอนมันก็เหลืออยู่แค่ว่าทางลิเวอร์พูลของเราจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันกับทางนาโปลีได้หรือไม่อย่างไรกัน หลังจากในส่วนของทางนักเตะเองนั้น พวกเขาสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้หมดแล้ว โดยจะเป็นการเซ็นสัญญากันยาว สาม ปี พร้อมออปชั่นที่จะสามารถขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีและตัวของทางออเรลิโอ เด ลอเรนติส ประธานสโมสรของพวกเขาก็เป็นคนกระโดดลงมาดูแลดีลนี้ด้วยตัวของเขาเองอีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงโอกาสการย้ายทีมของทางดาร์วินนูนเยสกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากมันก็มีกระแสข่าวจากทางประเทศอิตาลีให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยว่า จากเงื่อนไขการเซ็นสัญญาของทางนูนเยสไปอยู่กับทางนาโปลีนั้น จะทำให้เจ้าตัวได้รับค่าเหนื่อยที่ตัวเลข ห้า ล้านยูโรต่อปี บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากซึ่งหากเราตีกลับมาเป็นเงินสกุลปอนด์ก็จะตรงกับ สี่จุดสอง ล้านปอนด์ต่อปี หรือคิดเป็นดาวรายสัปดาห์จะตกอยู่ที่ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น เรียกได้ว่าตัวของทางนูนเยสยอมรับค่าเหนื่อยที่น้อยลงเพื่อการย้ายทีมครั้งนี้สามารถเป็นไปได้อย่างราบรื่น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมตัวแทนของทางนาโปลีถึงมีการบินมาที่สหราชอาณาจักรตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อเปิดหน้าการเจรจาอย่างเป็นทางการกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ขณะเดียวกันล่าสุดเราก็ได้เห็นการดำเนินการของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่เขาก็มีการไปโพสต์ตอบในข้อความของโพสต์ที่เขามีการพูดถึงการย้ายทีมของทางนูนเยสดังกล่าวข้างต้นโดยการที่เขามีการใส่อีโมจิเป็นรูปจับตาเอาไว้และนั่นก็มีการดำเนินการจากทางฝั่งของตัวนูนเยสเองที่เข้าไปโพสต์ตอบโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนทอดหนึ่ง เมื่อเขามีการแท็กไปหาทางโรมาโนพร้อมกับใส่อีโมจิเป็นรูปหน้าเล่นลิ้นเล่นตาและก็ใส่อีโมจิเป็นรูปชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วและเช่นเดียวกันกับอีโมจิรูปสุดท้ายเป็นรูปจับมือ จากคอมเมนต์ดังกล่าวข้างต้นของตัวนูนเยสเองก็ทำให้ทางเดโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะนำมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยว่าดาร์วินนูนเยสดูเหมือนว่าจะยืนยันการย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลของเขาแล้วจากการดำเนินการในสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งนี้มันก็ค่อนข้างจะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าตัวของทางนูนเยสจะไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมของเราต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้าขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะสามารถตกลงกับทางนาโปลีในแง่ค่าตัวการย้ายทีมออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ